สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยากจะแบ่งปันเคล็ดลับอันหนึ่ง ซึ่งจะช่วยคุณปลดล็อก แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นในทันที เป็นเรื่องของ location เรื่องของสถานที่นะคะ
ใช่
สถานที่ในชีวิตของเราสำคัญมาก มีผลมากๆและหลายคนเขาไม่เห็นค่าข
ใช่ อืม อืม อืม
องสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ไม่ได้เข้าในบ้านคนไทยหลายคนพูดตรงๆนะคะ
ใช่แล้ว อืม
ไม่อ้อมตกใจว่าเขาอยู่ได้ไงห้องก็เล็กอะไรก็มืดอะไรก็สกปรกอาจจะไม่ใช่สกปรกแต่ว่ารกมากของเต็มไปหมดของเก่าของที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บไว้กองไว้อะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม อืม
พออยู่ในสถานการณ์แบบนั้นที่มันมีอะไรแบบรบกวนสมาธิเยอะแบบนี้คือจะมีความคิดสร้างสรรค์ยาก
ใช่ ใช่แล้ว
จะอยู่แบบสบายใจยากมาก
คิดอะไรไม่ออกแล้วก็ไม่สบายใจคนนะมองข้ามมากเลยแล้วก็คนไทยมองข้ามเรื่องนี้มากเพราะตอนผมไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ไปอยู่หอพักใช่ไหมเราก็จัดห้องให้มันดีๆหน่อยแล้วก็คลีนแล้วก็สะอาดหน่อย
คิดอะไรไม่ออก อะไรที่ไม่ได้ใช้ทิ้งเหอะ <laughs> หรืออะไรให้คนอื่น
แล้ว เก็บอะไรกันไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้อะไรทิ้งไปเถอะไม่ได้ใช้กฎก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้มาแล้ว2ปีหรือ1ปีนะทิ้งได้แล้วเพราะว่าคุณจะไม่ได้ใช้มันอีกแล้วแล้วก็มีคนเยอะมากที่แบบทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> คุณจะไม่ใช้
location สำคัญมากคุณไม่รู้หรอกความสำคัญของ location เพราะว่าบางทีคุณเคยชินกับมันนะผมอยากให้คุณลองไปที่ใหม่ๆยกตัวอย่างผมในเวลาไปเขาใหญ่กับทีมไปเชียงใหม่ไปอะไรต่างๆรู้สึกไอเดียบรรเจิดมากเลยแล้วก็ไอเดียออกมาแค่นี้ไอเดียอันเดียวแล้วเราทำไฟพลังงาน energy มาหมดนะครับหลังจากที่เปลี่ยนสถานที่ถ้าเปลี่ยนสถานที่คุณจะได้ไอเดียใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนสถานที่ดูแล้วก็ไปอยู่ที่ที่คุณสบายใจ
หรือสร้างที่ที่คุณอยู่เปลี่ยนมันให้มันเป็นที่ที่สบายใจเคลียร์ของออก
ใช่ อืม ใช่
ของเก่าออกไปหมดแล้วก็ให้มันอยู่แบบสบายใจมีสว่างมีแสงมีความโล่งจะมีความคิดสร้างสรรค์ทันทีนะคะแค่สัปดาห์ที่แล้วนะคะมี coaching ที่นี่นะคะ
อืม
แล้วมีไอเดียพันล้านเกิดขึ้นหลายหลายอันเลย
ใช่แล้ว หลายอันเลยใช่มีบางคนเนี่ยมา coaching กับผมแป๊บเดียวนะอาทิตย์เดียวไม่ถึงอาทิตย์ทำเงินได้ 700,000 บาทยังไม่หยุดด้วยเข้ามาตลอดนะครับนี่คือ 700,000 บาทนี่คือภายใน9วันอีกคนนึงก็ไปทำเรื่อง food truck นะครับพอลงวิดีโอผมก็โค้ชเขาทำวิดีโอแล้วก็คนติดต่อเข้ามาเพียบเลยนะครับแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆเพียบเขาก็จะเปิดคอร์สเปิด coaching มีคนสนใจเยอะมากแล้วเขาก็จะได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์
เยี่ยม เยี่ยมมาก เปลี่ยนสถานที่เจอคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันแล้วก็โอ้โหได้ไอเดียพันล้านเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุผลนะที่ผมตั้งบัณฑิตยูนิเวิร์สขึ้นมาเพราะผมต้องการให้คนที่ไปที่นั่นรู้สึกว่าเดินเข้ามานี่รู้สึกเลยว่ามันเป็นสถานที่แห่งความเป็นไปได้มานั่งคิดงานคิดอะไรที่มันแบบสบายใจนั่นแหละผมตั้งบัณฑิตยูนิเวิร์สขึ้นมาถ้าเกิดใครอยากจะมา coaching นะครับหรือแค่อยากเข้ามาซื้อหนังสือแล้วก็มาดื่มด่ำบรรยากาศก็มาได้ใครอยากจะมา coaching กับผมแล้วเปลี่ยนชีวิตนะครับแล้วก็มีโปรแกรม coaching อยู่เรื่อยๆนะครับหรือกับแมรี่นะครับแมรี่ก็ coaching เรื่องของ ครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์และผมก็ coaching เรื่องของ life coaching business coaching หรือเรื่องธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่นะครับธุรกิจยุคใหม่ เรื่องของ content marketing ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้าไปที่ทีมงานได้นะครับอันนี้เราก็สองคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับ Love you
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย